หน้าบ้านเดียววันนี้ฟังต่อปะโตเมยใสย่อยก็บุงเมื่อเดินสีสมัครกัดลอดเข่าปุนตีด่างเสียนดอนดอนเมียนมือยามวอนเตเลกลางคืนนานลุงที่มานอนหุ่มผากบซ้อนเหมือนกอดโพตุน หน้าบ้านเดียววันนี้ที่มานอนคุ้มผ่าปกคึมก็เจียวตุนฉันเตือนนี่ตาจึงเสียงนอนเลียงฝืนปินไปมาฉันเตือนน่ะก็หูว่าเสาะหาโพพร้อมเงินคำและสุมกว่าหลุดเหมือนบ่าเมาเลียงปินเพพิษพ้นฉันเตือนนี่กลางคืนลงก็บ่ดับบ่นอนเดินไหวฉันเตือนเนอเดิดใหม่ตึงเนอเหมือนสนิบัติจับโตฉันเตอสุนโหใจหือปินลุ่มนี่ตาปันดูว่าใจตาหลาสามจันจนเตาขาดกัน หน้าบ้านเดียววันนี้เหลือปินสังน้องหันเจและกูยังจะมือในวางหลายำน้อยขึ้นใจปินสาวเดี๋ยวนางโลดหูจักเอาเละอานี่เติมกันพี่น้องมาลอดต้องตีหนีครับอุ่นโคให้ศรัทธาไว้ยาวจังจึงอันโตใจลงเละกับแห่งเมนางเกี่ยวกับจึงเมลักอายกึดเลี้ยวคุณเลโตเมนางคาได้ปินเมมาดาคุณว่าฟุ้งมูจุ่มลูกเนอกึดลอดเสียงกูเจอล้านขินเต็มใจไว้ยาวจังขอยาไผเจียวเท่าก็ได้อายุปสองร้อยเศร้าเก่า ก็ปิ้นเก่าอยู่เลินนะกาครบปีสิบสองเดินขอยามีพยาดไข่ หน้าบ้านเดียววันนี้ตัวนี้นางก็ได้ว่าพร้อมจึงอันหมูดันเป้งได้พินศรัทธาแหงได้เอาโตกืดหลอดกืดสอดเสียงตันซ้ำนี่เบาหลอดดอในตัวนี้นาทีพุงจิตใจนี่ก็สอนโตนับตันมาขับบ้านลูกนี่โคให้พอดีหลาอีน้อยก็ย้ำเบาเอาไผ เต็มมือนางเละอย่ามีโพเต็มใจห้ามดูแควนและตกยากลำบากหูไล่เจอกำหนึ่งเกิดพินโดนมากินโหใจและเกิดมีคู่เจอตกยากเสียงป่าเลอนี่ป้าใดจากนี้ป้าได้ตกขี้ใบโพเปียงไปละ นางก่อเสียว่า ขึ้นว่านักบุญเขามะกำขึ้นเบาได้จบยาเตมือนางบ่มีจกใจตานี่ห้ามตกแก่นนี่สักหน่อยปฏิลาอีน้อยยำเบาเอาไผ หน้าบ้านเดียววันนี้จึงอันโตนางโศกอึดแล้วก็เป็นลูกเต็มควันจึงอันลูกใจตุน ชื่อว่าหน่อยกองเสียงหนังเก่าคือได้นาบุญเขาตุนเต้าจึงลูกเต่ากับหลานอย่าไปตกขี้พันก็อยู่เมื่อวันหน้าโจกันเต่าเตียวก้าขึ้นลองตามใจคือได้มีเงินไว้ได้เข้ามาทุงลานโกดเมื่อนาตีโพดหือจอยกำคุณสถาตันใจดงเตอนี่นางก็มาเตียวทงเขาโคให้เมหก อดตกเต่าขับลองปอเพียวเจียงปองแดงเดือตาวันขุนถึงแรงก็ปอตีลุง
น้องตายอ่ะ ลูกเขาอ่ะเออหลานเขาอ่ะน้องตายน้องตาย
หน้าบ้านเดียววันนี้เกิดขุงพร้อมเขาเจ้าเบาได้จึงอันนางเกียงไข่นี่ของอาปินลูกไปก็ได้สุขอยู่ไว้ที่นี่มันเปลี่ยนกัดยินคือเป็นบุญกับศีลก็อยู่เมื่อวันหน้าบุญหนึ่งเกี่ยวเวียนฟ้าก็ไอ้ว่าหือตะตุนได้เพียวลูกตึงล้านเตือนนี่นางก็ก้อยเราตามกันนี่จึงแหงยังในล้านน้อยว่าจังใดกัดก้อยจึงอันขึ้นน้องตายปันคำเมียนมือได้พินล้านเต็มควันนี่เกิดมาลุ่มห้องเกิดออกต้องแม่เกี่ยวน้ำชื่อเกียงไข่เมียนมืออย่าบ่ละไหลเสนี่เจ้ากันสั่งกินตานกลมแปดเงินเจ็ดเจ้าแก้มไว้เตลังโจโปเมมีสังนี่สืบจันคุณเท่าเจ้ากันเข้าใจหูยกออกเว้นตานคือถึงเว้งพระการจิงปินตีแล้ว หน้าบ้านเดียววันนี้ขอบุญผ่านเผียวจอยกำเดียมาเผาอยู่ตุ้มถึงอันตุนโตน้อยอินพุ่มและเมหัก ลักกินอ่อยกันเตละอ่อนนางมุนแม่นเมื่อใดมีจิตใจบุญและจังตันเมื่อหนาจกันกึดลำไต่ลุ่มฟ้าขึ้นได้บ่ยาไผมันอย่างกินเปียวแลควันนี่หาปันรีบร้อนจุมจะบ่ยามเคยตอนตึงบานก็ใจยานตันกาดูจัดนางโอนากำเก่าสาธาและเมหก อดตกลังคุณว่าได้ยิบถ้วยวันจอนงำถูตำยายมีถึงจานจิ้นถ้วยได้งามนี่ปิ้นดอกยกจอกเหวันลากกอดตำปันสอดสุนคือได้เอาตุนโตเละได้ปิ้นบุญกรรมะ เดี๋ยวสะละหือตันเลียวปิ้นเกี่ยวกับโตได้ปิ้นโคเงินความเฮาคำและเตียวไต หน้าบ้านเดียววันนี้ตอนนี้ลูกเกยไอมีไว้ถึงอันใจมุนติบกักตามเมียนมือได้มาดำได้กันห่างกินตานแก่นกังเบานังได้กำแล้วถึงด้วยจาโคอันมาปัดโปด้วยเลี้ยงง่ายและครับไหมตัวนี้นำมาขับใส่พร้อมสู้เจ้าถึงลูกเต่ากับหลานจะไปตกขี้พันอยู่สุขอยู่ลำเมือหนาคือจังเต่าเที่ยวกาขุนดองตามใจ
ฝันตัวขวานใจ แล้วมีพยานเจ้าพ่อตาย
เออมันเดี๋ยวกันไปแล้วกัน กันกัน
ฟัง
กันกันเนี่ย
มันตกอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวกันกันอะไรกับปันเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวผมมาเลยบ่